วันที่ 2 ของ Back2Back 15 โลครับ ก็ตั้งเป้าไว้เหมือนเดิมคือเพจ 610 640 จะวิ่งเหมือนเมื่อวานเลย แล้วก็จะพยายาม sprint 2 โลสุดท้ายเป็น Negative Sprint ให้ได้ pace 540 กับ pace 520 นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ไหมว่าอากาศก็ร้อนอยู่ ตายแล้วเพิ่งวิ่งแต่ปวดฉี่ <laughs> สงสัยกินน้ำก่อนมาเยอะไปหน่อยแล้วยังไม่ได้เข้าห้องน้ำ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสาธารณะหนองประจักษ์อุดรฮะรอบหนึ่งประมาณ 3.5 โลได้ดูความแดดซะก่อนนะ มาวิ่งแต่4 โมงอะเพราะกะว่าน่าจะวิ่ง15 โลมันชั่วโมงครึ่งอะรวมกินน้ำรวมอะไรก็น่าจะเสร็จก่อน6 โมงมันแย่แค่ตรงเมื่อกี้แหละครับที่ต้องขึ้นลงบันไดเราก็ต้องดูรถเข้าสวนสาธารณะ เดี๋ยวเราจะ วิ่งไปหาน้องเป็ดตรงนู้นนะ กำลังจะ3รอบครับ ตอนนี้วิ่งมา8 โลครึ่งนะเพจ611เฉลี่ย ก็ น่าจะจบนะ15 โลแต่ว่า ไม่ไหวครับปวดฉี่ตั้งแต่รอบแรกไม่ลงเลยขอไปเข้าห้องน้ำก่อน 15 โลนะเพจ612ชั่วโมง33ไม่รวม พักกินน้ำ ก็พรุ่งนี้ก็ Recovery นะหลังจาก Back2Back มา2 วัน เดินลงแล้วก็ต้องเดินขึ้นนะ ลืมคิด เดินลงแล้วก็ต้องเดินขึ้น ในตอนลงก็คิดว่าจะไปถ่ายแค่เป็ดอย่างเดียว คิดว่า ลืมคิดว่าต้องเดินกลับขึ้นมาด้วย จริงถ้าไม่เหนื่อยก็ถือว่าไม่ได้ซ้อมใช่ไหม กลับรถหาน้ำกินดีกว่า